ตรงคุณเอาของพูดมาเลยยัง
โอ้โหจริงๆกันนะ โอ้โหนี่ผมอัพท็อปขึ้นโชว์ให้ โตอยากออกเลยลูกเดี๋ยวผมเปิดประตูให้เมียออกก่อน
มันรีมูฟแล้วบล็อกของว่ะแสดงว่ามันอาจกำลังจะขน ไอ พี จี มาอยู่
ออกมายังอ่ะ เราต้องบึ้มแล้วนะ โอ้วีจีใส่ไฟเกือบไม่ถึงว่ะ
ข้างบนอ่ะงั้นก็ข้างบนก็ไม่ถึงอ่ะดิ
เหลือศูนย์
เพลงที่มีร้องเพลงอะไรก็ไม่รู้ผมเคยเห็นเขาร้องก็ร้องตามผมเป็นคนที่ชอบจำเนื้อเพลงไง จริงๆ หลอดดาวมาเกือบครึ่งแล้วมันต้นจิ้มหายเลย <laughs> ถ้ารอบนี้แตกมันจะเป็นการแจกรอบที่สามของวันว่าเมื่อเช้าแจกไปรอบหนึ่งตอนกลางคืนแจกไปรอบหนึ่งฮะถ้าแตกรอบต่อไปมันจะเป็นการแจกให้คนแชร์ ของคนแชร์แหละครับคือคนที่มียศผู้ส่งดาวกับคนที่มียศคนแชร์ครับจะได้เล่นรอบต่อไปบันเทิงจริงๆผมบันเทิงกันจัดได้แหละ คอมเมนต์แบบไหล ไหลจนจนคุมไม่อยู่อ่ะ ยิ่งยิ่งตอนตอนตอนคนแชร์นี่ไม่เท่าไหร่นะแต่พอแต่พอแจกทุกคนมันเคยมันเคยมันเคยมีวันหนึ่งที่มันแตกไปห้ารอบนะครับมันมันแตกไปประมาณห้ารอบอ่ะแล้วแล้วรอบที่สี่รอบที่ห้ามันแจกทุกคนโอ้โหคอมเมนต์ไหลจนไหลจนเลื่อนดูแชทแรกไม่เจอฮะโอ้โหเป็นสิ่งที่บัดซบมากเลยนะ
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
เดี๋ยวมี
มันล้มไปหนึ่งเข้าหัวไปหนึ่งอะล้มไปหนึ่งเข้าหัวไปหนึ่งมันล้มไปหนึ่งเข้าหัวไปหนึ่ง
ไม่ล้มตาย ไงล่ะ
แค่อะไรแค่อะไร
ไงล่ะ
เปียกเหรอ
อยู่นี่เอา เอ็ม สอง
ไอ้เปียกนะไอ้เปียก
สองร้อย
ไอเปียกไรเดอร์มาไอเปียกไรเดอร์มา สองร้อยลูกเหรอ
เปล่า
ถอนฐานไม่พอล็อกใส่ถอนฐานคุณต้องงัดมันออกไปสักสี่หนึ่งอะ
โกห้าสิบ
งั้นงัดฐานล่างก็ได้เนาะไม่ต้องงัดอะไรหรอกงัดงัดออกไปสักครึ่งหนึ่งโดยที่ไม่ต้องเอาฐานเอาปะ ได้ไหมจะประหยัดกว่าไหม
แต่ตอน ตอนนี้โบกเหล็กหายไปแล้ว
บอกไปเลย
เพราะตอนแรกเราเห็นห้องของแล้วแต่เราหาวิวไม่เจอดิมันซบมากเลยนะ
อ่าที่บ้านนั้นมีพวกชุดไหมเดี๋ยวจะได้เอาไป
ไม่มีไม่มีไม่มีเอาของมาทำเลย
อ่า
ถึงว่าทำไมแชร์ลงกลุ่มเยอะขึ้นผมไม่ได้อนุมัติโพสให้หรือเปล่าครับผมไม่ได้อนุมัติโพสให้หรือเปล่าเดี๋ยวผมอนุมัติโพสให้เนอะใครที่แชร์ลงกลุ่มนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จัดให้ห้าร้อยดาวเธอวันนี้โอนตังไม่ได้หรือเปล่า <laughs> วันนี้โอนตังไม่ได้ใช่ไหม <laughs> อย่าทำ <laughs> ใช่ไหมเจอกันพรุ่งนี้ได้ได้ได้เจอกันพรุ่งนี้ครับเจอกันพรุ่งนี้นะ ขอบคุณดาววันนี้ด้วยนะครับ
แต่ที่มาบึ้มวันแรก
คนไทย
เอ๊ะ
ใช่พี่วัน
โอ้ดูแปลนบ้าน
คนไทยหนึ่งพูดกันมากเลย
มันพูดว่าไงพูดว่าไง
ใจเย็นพี่วัน
ใจเย็นๆบีวัน
เด้อใจเย็นๆดีว่าฝรั่งหรือเปล่าใช่เย็นดีวัน
น่ะ ไม่ไม่แน่ใจน่าจะแคนนี้หรือเปล่าไอ้นี่แคนเนยซี่แล้วน่ะ
เอ็
เลิฟ
น่า
มซีไอ
พี่วัน
คนไทย
เอ็มซีคนไทย
เอ็นซี่ก็คนไทย
ไปเปิดเลยเปิดเลยแบกไปคนละยี่สิบลูก
เอาแม่งเลยดิอยู่เธอเรารวยอยู่แล้วเราไม่หวังได้ทุนคืนหรอกเราหวังจะยิงกระบาลมาแค่นั้นแหละ
ของมายัง
ถอนให้หมด
เราหวังจะแบบถอนฐานไม่เฉยไปเธอ
มันมัน ไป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 
เจมต้องครบนะเจม
คนต่าง
เตรียมครบอ่ะครบ
เขาเป็นคนต่างชาติ
เจมต้องครบนะ
ธรรมดา
แกเขาบอกว่าโอ้โห
พี่วันเชียร์คนล็อกกันนี้เดี๋ยวยิงหัวแตกเลย
ใจใจเย็นดิ รีบอะใจเอง
ไม่ต้องเอาไปหรอก เอ็ม สอง อ่ะมันมันจิตลำบากไอ้หนู
โทรตามเพื่อนแล้วมั้งเนี่ย
แล้วบอกว่าไปยังยังไม่ไปเลย
ไปไปยังไปยังงานเนาะ
ไปลงแล้วเนี่ย
เอานะพี่ต้นครบนะคุ้ม
เอ้ยคนไทยดีว่ะเอามันดี
ที่
มาแล้วผมมาแล้วผมมาแล้ว
เอามันด
เจม
ี
บ้านเราไม่แตกก็ไม่แปลกหรอกวันแรกอ่ะ
ไอ้พวกนี้ใช่ไหมใช่แล้วมันมาว่าแล้วมันรู้บิวได้ไงวะเธอ
ใช่
เฮ้ย
ใจเย็นๆดีว่ะเด้อแต่พูดดีๆด้วยนะ
น่าจะแค่นี้หรือเปล่าหรืออีก
ไว้เอาชั้นยิงลงเอาชั้นยิงลงให้เจมก่อน
ไอ้แค่นี้คนไทยแค่นี้คนไทยเอาแม่งเลย
ชั้นยิงลงจะได้ขึ้นสมได้
ส่งคนไปขึ้นชั้นโค้งส่งคนขึ้นไปชั้นโค้งคนหนึ่ง เดี๋ยวครูครูไม่เองไปเลยเต็มที่เต็มที่ ห้องของมันอยู่ตรงกลางอ่ะ
นี่เขาเพิ่งของจริงครับ
คืนนี้วันผ่านลูกบ้องลูกจัดไปลูกจัดไปลูก อาจจะยังไม่ใช่วันปล่อยผีแต่จัดมันเลย ยัดเข้ากลางไปเรื่อยๆได้เลยนะ
ตรงไหน
อ้าวศพศพทิ้งลงมาได้ไงเนี่ย
ยัดยัดเข้าให้มันทะลุกลางก่อนแล้วค่อยออกซ้ายขวาว่ากันทีหลังแต่ยัดเข้าให้ทะลุกลางให้ให้ให้ถึงห้องของก่อนห้องของอยู่ตรงกลางอ่ะ
เนี่ย
ตำแหน่งใครตำแหน่งมันนะยืนที่เดิมนะ
เฮ้ยเกะกะเว้ยเกะกะ
จะไป
ไปไหนพี่ต้น
เว้ย กะ
อะไรพี่วัน
บอกว่ากำแพงเหลือสิบห้าไปที่โฟทำไมนี่
ได้ยินว่าซกเล็กประชิดบ้านตกใจหมดหรือ
รวย
ยิงลูกไฟเก่งมากเรนดากี้
นี่ยิงตัวนี้เนี่ยตามพี่เลยเอาช่องนั้นเลย
เออเนี่ย
พี่ต้นยิงไปฝั่งนู้น
พี่กี่ระวังหัว
เกรงใจไง
สองชั้นสอง
ข้างหลังนะ
ถ้าไม่เกรงใจจริง
ชั้นสอง
เฮ้ยแล้วใครยิง
เรนดากี้อ่ะ
ต้องอย่างนี้ของจริงนี่ไอ้หนุ่ม
ใช่ไปแอบเป็นอย่างนั้นแล้วเดียเอาลูกไปแจกเดียได้ไงไม่รู้แปดสิบลูก
ไม่รู้ว่ามันแจก
เจม
ว่าไงพี่
ใครเอาปืนเนี่ย
พี่ไม่เข้าใจหรอกไม่มันต้องเปิดประตูพี่นี่นี่ทำงานพี่ทำงานนี้ทำงานนี้เธอ พี่ไม่เข้าใจหรอก
ยัดยิง
แชนยิงแชนยิงมันอยู่แชนยิงอะโหล
ดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่ดูเฉยแต่ไม่ได้ยิงแค่ดูเฉยดูอย่างเดียวดูอย่างเดียว
คุยงานจะจริง
ขวาขวาขวา
แตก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 
จุบไข่แน่จุบไข่แน่
ไม่ยิง
อุตส่าห์จะไว้ไปดักมันแต่ว่า
เอาฐานมันไปเลยดีกว่า
เฮ้ยเรารีมูฟได้ฟรีๆนี่
มูฟดีกว่า
ประหยัดแรงไปอีกเยอะ
นั่นแหละ
ไอ้ปืนออกมันไปโยนทิ้งน้ำเลยเอาปืนออกไปโยนทิ้งน้ำลึกๆเลยถ้ามันอยากได้มันมุดน้ำเอา
อยู่นี่อยู่นี่เซ็ต
อย่าเอาปืนออกไปเล่นข้างล่างถือขึ้นมาเดี๋ยวไปตกเลยมันยิงอีกอะ
เฮ้ยใครยิงน้ำอ่ะ
ยายา
ใครยิงน้
ยาหน่อย
ของมันเหรอ
ติดอีกกันนะ
ำใครยิงน้ำอ่ะ
มันหรือเปล่ามันหรือเปล่ามันอยู่กันในบ้านหรือเปล่าใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะ
มันพยายามยิงให้ติดหรือเปล่า
ติดอีกปะน่ะ
ยังยังยังสามที
ต้องแตกหรือเปล่าต้องแตกถ้านั้นถ้ามันยิงสุดท้ายแต่นี่ลำบากอะมันยิงเป็นชั่วโมงเลยจะแตกอะปืนแตกกว่าพอดีพี่ว่า
เอานั้น
เอ้ยไอเวนหยุดยิงดิ
มันพยายามทำให้เรารีมูฟบ้านไม่ได้ไหม
กูเจาะข้างบนลงไปเลยจิบหาย
เฮ้ย เฮ้ย บึ้มเลยนี่สิบเอ็ดอีกแล้ว
ใช่เหรอ
โอ้โห
โอ้
แม่ง
มันอยู่ตรงไหนวะไปเอามันดิ
ไหวแล้วโว้ย
เอาไปเอาซีโฟไปดิ
เจาะตามประตูหมดเลย
จากจากประตูตรงไหนพี่
ประตูชั้นชั้นเตียงมันอะประตูชั้นเตียงแม่งเลย
เออเข้าไปเคลียร์เตียงมันก็จบแล้วเนี่ย
มันมีป้อมป้อมปืนอยู่ต้องเคลียร์ป้อมปืน
พี่พี่ลงไปเลยนะยิงหน้าแม่มันที
มามามา
ไหวแล้วไปไหวแล้ว
แม่งเล
เอ
ย
อ คนเขาจะนอนจะทำงานทำการกันไม่กันอยู่นั่นอะไรอีกกระเทยเอ้ยไม่รู้เรื่องเลย
วางโพดวางโพดว่างกับมึงได้
ไม่เป็นงานเลยแม่งเนี่ย
เออไม่เป็นงานเลยนะ ไปเอามันไปเอามันลูกไปเอามันลูกไป
เนี่ยมันอยู่ชั้นเนี้ยเหรอเปิดเข้าเปิดออก
ได้ยินเสียงว่าอยู่ตรงไหนระเบิดประตูเข้ามายิงหน้าเลย
เห็นเห็นแต่มันมีป้อมปืนแล้วต้องระเบิดป้อมปืนออก
โลคอหน่อยดิ
มีกี่ลูกเนี่ยจะบอกมีสองลูกเนี่ยฮะจัดเลย
เจ็ดสิบ เอามาให้เจ๊อยู่ในบ้านแล้วอ่ะ
มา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 ไปขึ้นไปคุมไม้หมดเลยเรามีป้อมปืนครบ
ระวังป้อมปืนเด้อ
ป้อมปืนมายิงป้อมปืนทิ้งหมดก่อน
เอายิงไปเดี๋ยวพี่เคลียร์ไอ้นี่พี่มีป้องหาย
เมียพี่รออยู่เร็วเลยเมียพี่รออะไรพี่นอนหรือเปล่านอนนอนนะธรรมดา
ไหนครับ
แต่แล้วแต่แล้ว
เดี๋ยวยิงเตียงเลยยิงเตียงทิ้ง
ป้อมปืนนะ
โอ้
ยิงเตียงมาทิ้งเตียงมาทิ้ง
ว่ามัน
ลุกไปไป
หลบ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 อย่าปาดเด้อ
เดี๋ยวผมไอ้นี่เตียงให้ เดี๋ยวผมเผาเผาเผาเตียงให้ เผาไปข้างในอะไรยิง นะจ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 ะโผยิงนะอยู่เฉยนะ เผาไม่ทั้งห้องจะบอกให้
โยนซีโฟวะ
โยนจริงเหรอ
เดี๋ยวเปิดประตูหรือเปล่า
หลบหลบพี่โลจะยิงเตียง
ไอ้โยนดอกมันโยนดอก
เยอะดอกเยอะดอกมันมีอะไรจะสู้แล้วมันปัจจัยนี่แหละ
เห็นบ่
มีบ้องหายปะยิงยิงลูกนี้ตรงเนี้ยประตูอ่ะ
เยี่ยมลบ
ลงไปตามรู้
แตก
อุ้ย ของได้อยู่
เฮ้ยมันออก
เฮ้ย help me help me มันตายแล้ว help me help me ฉีกหญ้าเนี่ยอ๋อ thank you thank you ครับพ่อหนุ่ม
ตายตายท้อง
หงายท้องหงายไส้หงายท้องหงายไส้
เขาวิ่งปาดหน้า
บ้องหายมันมีต้องถึง
มีวันฝั่งนี้มีปืนนี่หว่า
ระเบิดลงแม่งเลยเนี่ย
ไหวแล้วนะ
ไม่ไหวแล้วนะ
ทำไมไฟทำไมไฟเราไม่เป็นไร
ลีลาเยอะไอ้พวกนี้ลีลาเยอะต้องจัดต้องจัด
โอ้ยใจเย็น
เอางั้นลูกพี่โซ่เดียว
โอ้ยสามคนไม่ไหวมั้ง <laughs> สี่ห้าคนนี่ไปอยู่ในนั้นนะ
เดี๋ยว
ฮะ
โหน่อย
มันมีเหล็กไฮในตัวไหม
ไม่มี
เกียร์ป้อมปืนได้อันหนึ่งแล้วไงเผื่อจะใส่ไว้เผื่อมัน
ก็ของอยู่ฝั่งนี้แน่เลย
ฝั่งไหนพี่
โต
น่าจอดลงไปน่าจะถึงเลยอ่ะพี่
เพิ่งลงมาเด้อ ลูกเดียวลูกเดียวลูกเดียว
ฮู้จ้าฮู้
ไม่ไหวแล้วนะ
จัดไปจัดไปแบบนี้ทั้งคืนยังได้
ถอนไปเลยเราด้วย
เยี่ยมลูกเดียว
คุณบอกอะไรลูกเดียวผมก็แปลแล้วคุณก็บอกผมลูกเดียวคุณอินดี้หรือเปล่าอ๋ออยู่ประตูประตูจะบ่นอยู่แล้วผมจะบ่นอยู่แล้ว
โอ้โห
อ๋อมันดีคายใช่ไหมมันดีคายใช่ปะ
ใช่ใช่ คายแล้ว
เอาจริงแบบถ้าเราใจเย็นนะเราปล่อยแม่มดีคายพังไปแล้วหน้าตา
เฮ้ย
เรียบร้อย
ยืนทำไมยืนทำไม
ไม่ลงมาดิ
เมื่อกี้ใครขัดหน้าน้องเนี่ย
แบบตาย
ครั้งไงครั้ง
หลบนะหลบนะอย่าปาดหลบหลบ
ครั้ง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 
อยากตายบ้างเดี๋ยวมันสงสัย
แตกแล้วดีคายแล้วพี่เตี้ยลูกเดียวแตกแล้ว
มันดีคายไว้นะว่าเหล็กเนี่ยดีคายเรือน
อันนี้ไม่ดีคายอันนี้ไม่ดีคายว่ะ
ไม่ได้เกินแล้วมัน
อย่าเลยอ่ะยิงเลยยิงเลย
เตียงสองเตียงอยู่ฝั่งหนึ่ง
ไปนะป้อมปืนนะ
อ๋อหมดไปละ
คุณก็เห็นผมกำลังย่องมุดคุณก็จะยิงอยู่เนอะแล้วไม่เสี่ยงกัน
อาจจะบวกตอนที่ติดเหล็ก
อันนี้โทษตกเล็กไม่ได้แล้วล่ะ
ผมก็ดักยองมาตลอดนะ เอ้ยพี่ติ๊ดอยู่ๆเองมาโผล่พี่ว่านี่มาโผล่นี่ไงวะ
โตนะโอ้
เอ้ยทีพีมาเนี่ยที่ได้เหรอ
เกิดเกิดเตียงมา
ต้องได้พี่มา
ใช่เหรอไอ้เรากำลังหลีบ้านอยู่คือมันทีพีมาอยู่ในบ้านเทลลีอย่างงี้เหรอ
ใช่
มึงกินดี้อะไรเนี่ย
เป็นรักเราได้บิวแล้ว
ได้บิวนี่คือบิวติสใช่ไหม บิวติสที่รออยู่เนี่ย
ต้องหากระโดด
บิวติสหรือเปล่าบิวติสหรือเปล่าโยนนะบิวติสหรือเปล่า
มันท้าผมเอฟอ่ะ
อะไรคุณจะเลือกโยนกันฮะผมก็ถามเลยสิ แต่อีกตู้หนึ่งนะครับยิงไอ้พวกอยู่ข้างล่างหมดเลยนะปืนผมบรรจุกระสุนพร้อมไหมนะจริงๆนะจริงๆนะ
ดับสองดับสอง ดับสอง เฮ้ยมีติดรอดวะต้องเล็ก
เฮ้ยผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยว
ต้องเล็กหน้าขมับเลย ไว้อะไรไว้อะไร ไว้ เด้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 
แต่
เองจะถูกริบอาวุธทุกสิ่งทุกอย่างระหว่างที่รอ
บ้านเรายังอยู่ไหมเนี่ยบ้านเราเนี่ย
กลับไปบ้านแตกเนี่ย
โอ้แต่งยาก
อีกกี่ทีรีบูทได้อีกกี่ที
หกนาทีหกนาทีห้า
พี่รู้ยังว่ามันขี่หมูขี่หมูได้แล้วตอนเนี้ย
ขี่หมูนี่ทนเหม็นๆหรือเปล่าฮะ
เฮ้ย
อะไรหมูนี่มัน
ขี่หมูขี่ไม่ได้
มันขี้หมู
สวัสดีพี่กิติชัยครับพี่ รอรีมูฟบ้านนะลิงถูกรอรีมูฟบ้านแล้วตีหนึ่งจะจะตีหนึ่งแล้วยังรีมูฟบ้านไม่ได้
ห้านาที
จะไปหนึ่งแล้วตาย ว่าจะเลิกเล่นตั้งแต่ห้าทุ่มมันเนี่ย
ไม่ต้องเลิกหรอกมึง
ลืมดูเวลา
ลืมดูเวลาอ้างจัด โอ้ย ปวดขี้
ยังไอ้ยังไม่หยุดเลยจริงๆ พี่ต้นอะไรของพี่นะ โอ้ยแต่ละคน ผมจะยิงอยู่แล้วคนบ้านเมื่อกี้เนี่ยเธอ
อ๋อพี่ต้น
แหลก แหลกแตก
ทางที่ดีคือทางลาดยาง อีกห้าทีจะนี่บ้านได้เนี่ย
ทางที่ดี
จะรีมูฟบ้านได้เรารีมูฟบ้านมานานแล้วเนี่ยเล่นเกมนี้ต้องคุณต้องนอกจากคุณเก่งคุณต้องมีเวลาด้วยนะผมจะบอกให้
มีเวลาให้สาว
เฉพาะเซิร์ฟนี้บ้างเจม
ทุกซื้อที่จะซื้อออสโอ้โหเวลานี่ไม่ต้องสืบเลยครับ ถ้าเธอไม่ยุ่งอะไรขอฉันคุยด้วยสองสามคำ
เออ
มีเรื่องค้างใจมากมายอยู่เป็นล้านคำย่อมาแล้วเหลือแค่สั้นๆแต่ที่มันสำคัญจริงๆ
ใคร
การุณาฟังฟัง
ฉันให้จูบจูบจูบแล้วจะบวกจะลบก็ตามใจ
เวลา
ขอให้รบกวนได้ช่วยฟังความในใจสักนิดนึงเอ้า
ลุงตู่คุณออกไปจากประเทศนี้ได้ไหม
ปิดไมค์ให้ไว
อย่าหาท
ปิดไมค์ให้ไวเลยนะเดี๋ยวไม่มีที่อยู่นะ
ไม่มีที่ในสังคม
ไปนอนในค่ายเอาเอาใครเอาอีก
ำอย่ายิงอย่ายิงม่วงอย่ายิงม่วง
เออมันรอนานเลยจะหลับจะนอน
เออคนง่วงนอนเนี่ยไม่ได้ นี่เป็นเวลาเล่นวาโลแรนต์ของผมนะคุณรู้หรอนะ
แล้วใครเขาไปพูดอะไรของมันอ่ะ
คือเวลาเล่นมาโลแรนต์นั่น
ติดเดี๋ยวมันติด
คนละที่กันเลย
ถ้ามันติดอ่ะ
โอ้โหมันไกลโพดอะไรขนาดนั้น
ถ้ามันติดเดี๋ยวขอโทษคุณนะพี่ติ๊นะอย่าไปหาทำนะ
อุ้ยใครยิงเลยวะ เอาเอฟเอฟปะเนี่ย หาทำนะ ใครยิงผมเหมือนกันมีคนยิงมั้ยเนี่ย
เคลมุก
ข้างหลังเดีย
สองนาทียี่สิบสอง สองนาทียี่สิบสี่วิ เอาป้อมปืนก่อนเราจะเอาไอ้นี่มันพลังงานบริสุทธิ์ หรือว่าท่านไหน เดี๋ยวต้องหามุมป้อมปืนก่อนอยู่ตรงไหน
เป็นตรงเล็ก
โย
พี่ว่าพี่
น่าจะอยู่หอนั่นแหละหอนั่นแหละหอนั่นแหละ
พี่ว่าตัวละคร
หอแซม
แต่สอง หลังใน
เป็นตรงเล็ก
กำแพงตรงกลางนี่นะ
พี่จะไม่อยู่
ไม่เดี๋ยวเรียนนี่ก่อนนะ
พี่หวีผมแล้ว
อะไรนะ
ป้อมปืนก่อน ป้อมปืนก่อน
เนี่ย
อีกสองนาที
แถวนี้ที่มันยิงได้
ใช่เอาตรงนี้ก่อนต่อ
มันแตกเร็วอ่ะพี่
นี่ มินิช่วยด้วย
เอ้า
ไม่เลิกนะ
ไม่เลิก
ยิงบีวันเลยพี่
ตกเลย เดี๋ยวพื้นพื้นตายอีก
มีคนมามีคนมาหลังบ้าน
สักครู่ไอ้คนนั้นยิงบอกว่าฟิว
ติดเลทอีก
เออ
กูจะไปถอดบ้านมึงแล้ว
อย่าเข้ามาเข้าบ้านนี้
ลิกว่าว่ะ
คุณคุ้นไหววะนี่คุณคุณลิกมาแหละ
ห้าสิบสี่วิ
เล่าเร็ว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 
อย่าเพิ่งดีฐานหมดนะดีใจกลางก่อนจะหาเครื่องไอ้นี่ เครื่องปั่นไฟ
โอ้ยจังหวะนี้ก็ไม่สนใจอะไรแล้วบ้าง
ตายแล้วเนี่ยตายตัวหนึ่งแล้วก็ล้มตัวหนึ่งฝั่งนู้น
ไปรีจากใจกลางบ้านเลยมารวมรวมใจกลางบ้านเร็ว
มาเร็วเร็วเราไปรีมูฟบ้านมารีมูฟบ้านมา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 
รวมไปใจกลางบ้านเลย
ใครเขาตั้งกำแพงอะไรวะเนี่ย รูปอะไรวะเนี่ยฟักทองอะ
อย่าโยนได้ไหมระเบิดอย่าโยนได้ไหมอย่าโยนได้ปะอย่าโยนได้ปะขอร้องเลยจริงพูดพูดรอบพูดรอบที่แปดสิบเลยนะว่าอย่าโยนเราไม่ฟังไม่รู้เรื่องจริงเหรอวะ ฮะ
ก็มันไม่โยน
อาการเป็นยังไงจริงๆนะอาการเป็นยังไงถ้าไม่โยนแล้วคือมันจะเป็นยังไง
เก้าแปด เจ็ด หก
รีมูฟจากข้างบนเหรอ
ห้า สี่ สาม สอง
ไม่รีมูฟจากฐานไปเลยง่ายๆอ่ะ
ไม่ใช่
รีป้อปืนก่อนรีป้อปืนทิ้งก่อน
โอ้ยโอ้ยปั๊มปืน
เอาดีนะจะดี
ตายแล้ว
คุณดาวอ่ะ
รีมูฟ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  รีมูฟเลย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 จบเลยจบเลยไปเถอะ
แหลกเลยแหลกเลยค่ะ
เอาแม็กที่ออก
รีมูฟเลยค่ะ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 บริการถึงด้านนี้แต่คิดตังค่ะ
อะไร
ลิกมามันตายไหมพี่
ว่ามันทยอยหายไปแล้วค่ะทุกคน
แน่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  ลิกมาว่ะพี่ลิกมามาว่ะ
เร็วๆก่อนที่ลิกมามันจะยิงกระสุนดำมา ตอนนี้รีมูฟคุณดาวรอรีมูฟอีกรอบหนึ่ง
อยู่บนชั้นยิงอ่ะ ชุบหน่อย
อยู่ตรงไหนวะพี่
ตรงไหนอ่ะ
ตอนนี้คุณปิยวัฒน์ครับเพิ่งตื่นแล้วโอ้โหตื่นเลยตีหนึ่ง
เนี่ย
ไหนวะ
ที่ไหน
เอ็ม สองเหรอป้อมปืน
ใช่ป้อมปืนตรงแซมอ่ะ
ผมอยู่ ลิกมาวะ
ลิกมาวิปนี้มึงช้าไปแล้วเพื่อน
มันยังใส่ชุดด้านซ้ายอยู่เลยพี่
มันห้าวันห้าวันห้าไม่รู้เรื่องมันอ่ะ
อยู่ไหนวะ เนี่ยแอบหิน
อ้าว เอ็ม สอง
ระวังป้อมปืนนะ หมดแล้วป้อมปืน
ก็เดินมุดกลางบ้านแล้ว
อยู่ติดว่าไงสบายดีเปล่า
สบายดีค่ะ
<laughs> บริการดุดญาติมิตรแต่คิดตังค์
ช่วยด้วยผมโดนขังใจกลางบ้าน
พี่กี้จัดการเลยฮะ
รับทีพีเพื่อน
ดี
ใช่ป่ะพี่ ไอ้ตัวตายเนี่ย เฮ้ยมันเก็บของแล้วพี่มันเก็บของแล้ว
สามสิบวิ
เออเออเออ เอาเอาลูกเอาลูกเอาเอาเอาเลยลูกเออเอาเลยลูกเออสั้นละ สวยลูกสวย
โอ้ ได้ซันเฟอร์ยี่สองหมื่นห้า
เอาดูได้
มีนี่สิบลูก
อุ้ย
ซีโฟสิบแล้วก็กันพาวเดอร์หมื่นสาม
ว่าห่วงนักห่วงหนา
โหนะโหหนาเลยจ้าไปจ้าไปจ้าไปจ้า
โอ้ยเมทัลเมทัลไฟเก้าร้อยนะ
อู้ รีมูฟรีมูฟรีมูฟปฏิบัติการรื้อฐานค่ะรื้อฐานรื้อฐาน
กี่วันมันเลยเก็บคิวมันมัน
ไปค่ะรื้อฐานค่ะ โอ้โหนี่บ้านหรือแตงโมคะเนี่ย
อุ้ยแหลกเลย
สองนัดพี่ ห้าวหาเนี่ยไว้หา
เออหายไปที่เก็บไว้
ฉลองฉลองวันนี้เราได้นี่แล้ว เอ้ยมีโปรโมชั่นใครยิงอ่ะโอ้ยแต่ดุ้งเฮือก
โอ้โหสะดุ้งอะไรวะก็เขายิงอยู่ตั้งนานแล้วแหละ
สามนัดเรียนรถ
รีมูฟบ้านมันออกไปรีมูฟบ้านมันออกไป
ยิงไปโดนไหมเนี่ย
ไม่โดนเลย
สามนัด
มองไม่เห็น
เอ้ยดูบ้านออกไป เอ้ เอ้
วัน
เออน้องลืม แล้ว